สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะมาเสริมสร้างประสบการณ์ในการทำ Chasen นะคะ Chasen คืออะไร Chasen ก็คือเจ้านี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงถิ่นนะคะที่ Takayama ในจังหวัดนารานะคะ เป็นต้นกำเนิดของการทำ Chasen เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ากรรมวิธีในการทำ Chasen เนี่ยมันยากแค่ไหน และเราสองคนจะพิชิตการทำ Chasen นี้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ทำแหวกนี้เลยครับ ถ้า แหวกไม่ดีนี่ก็คือเปาะหักเลย
หัก หัก ต้องเชี่ยวชาญนะ
ใช้ความชำนาญมาก มีกี่ร้อยสายพันธุ์นะคะ
ใช่ครับก็ในเมืองในทั่วโลกครับมี500กว่าชนิดนะครับไม้ไผ่ เขาบอกว่าก็นี้เป็นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน500นั้น
อาจารย์ทำเร็วมากเลย
อืม อาจารย์
มี42คน แต่เขาทำขั้นตอนสุดท้าย
อ่ะให้เรียวโต โอ้ สุดยอด
ต้องแยกเล็กใหญ่ด้วยนะฮะ
เอาเหรอ
ก็นี่ไงอ้วนผอมเนี่ย
อ้วนผอม
มันไม่เห็นมีอ้วนผอมเลย
ใช่ผมก็มองไม่เห็นอ้วนผอมอ่ะ
มี คือความหนากับความบางอะ
1ミリを2本。
นะ1 มิลลิเมตรนะครับแยกเป็น2อัน
เอ๊ะ
0.6 จะอยู่ตรงนี้ 0.4 อยู่ข้างใน
เอ๊ะ
ก็คือละเอียดกว่า
แล้วเขาแยกยังไง
โอ้ทำไม่แยกไง
เป็นคอมพิวเตอร์ไอ robot อะ
โอ้分けるのがすごいです。 <laughs> ほぼ同じみたいな感じ。
เฮ้
うわー、うわー、ค่อยๆแยกชิ้นนี้
อ๋อเขาแบ่งมาก่อนแล้วก็ตึง
เป็นผมคงจะดึงขาดไปเลยครับ
อืม
ไม้ไผ่อีกชนิดหนึ่ง
อีกชนิดหนึ่งชื่อชิจิคุ 紫の竹
มุราซากิ
紫の竹と書いてシチク
เฮ้
เป็นคันจิเป็นตัวมูราซากิครับผม
แปลว่าสีม่วงเหรอ
สีม่วง
ขูดขูด
อืม
โอ้
อันนี้ดัดรอนดัดรอน
หืมอ
ดัดรอนทำโค้ง
ืม
ขูดขูดขูด
อ๋ออ๋อเขาเป็นที่รองเฉยๆเพื่อดัด
อืม
เอ้ยเพื่ออะไรนะเพื่อ
เพื่อขูด
ให้มันบางลง
ฮะ โอ้เก่งมากเลยโอ้ ละเอียด
すごい
เป็นช่างไม้ที่มือสวยและสะอาดนะเนี่ย
ฮะ
はい。すごい。อืม อ๋อมันมีความเหนียวอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็แช่น้ำแล้ว
อ๋อใช่น้ำแล้วใช่ไหม
อืม เดี๋ยว
เหมือนรีดผมหน้าม้า
อ่าใช่ <laughs> มันรีบผมหน้ามา อืมไปทำแฟชั่นได้เลยนะ
อืม
ใช่
แต่งผม
อ๋อก็ต้องให้บางที่สุดเนาะ ทำไมมันดูบางกว่าอันนี้แล้วเนี่ย
นิ้วในการใช้มีดของเขานี่แบบสุดยอดอะ
อืม
เอาเนี่ยดึงผมงอกทิ้งอะ ตอนนี้อาจารย์เริ่มดัดรอน
แยกแยก
อ้วนผอม
อ้วนผอมออกจากกัน แล้วหลังจากนั้นก็จะ
อืม
ทำการตัดมุมนะครับผม
こう一本一本を丸くしていきます。
เราจะตัดมุมทีละเส้นทีละเส้น
ทำทีละอ่ะ
อืม
糸をかけていきます。
คล้องเข้าไปนะครับผม
で、内の方と外の方を分けていきます。
แล้วก็แยกคล้องเพื่อแยก ตัวในตัวนอกออกจากกัน
โอ
これを下。拝見していただく。
้
ก็วันนี้ที่อยากจะให้ทำก็คือ เขาจะทำชตาอามิก็คือการสานด้านชั้นล่างไว้ให้แล้วนะครับผมที่อยากให้ทำคือ2ขั้นตอนเนี่ยครับผม
เออ
อุเออามิกับ ชิอาเกะですねแล้วก็คือการสานด้านบนแล้วก็ การสานเชือกด้านบนครับแล้วก็ ทำในรูปแบบสำเร็จ
อื
ออกมาครับ
ม
ก็อยากให้ทำ2ขั้นตอนนี้ครับ
อืม
ยากนะ
ยากครับผมว่ายาก
นี่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่สาวแซ่บจะทำในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์จะให้ร้อยเชือกนะคะแต่ความยากคือมันยากมากจริงๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมอะไม่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่านะ คือต้องสลับไม้1ต่อ1สายตาเราก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะแบบทึ่งในความ อลังการของอาจารย์เนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะร้อยเชือกมาเป็นแบบเนี้ย เขาก็จะมีหลาย pattern อันนี้เขารู้ว่าเป็นคนไทยมาแล้วก็ร้อยมาโชว์นะคะธงชาติไทย อันนี้สีดำก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เราต้องร้อยแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องรออาจารย์อธิบายนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ อันเนี้ย
มันเมื่อกี้ลองแล้วมันไม่ได้
มันต้องสลับเดี๋ยวนะ ตาคือมองไม่เห็นค่ะ นี้ใช่ไหม
ไปถึงอันต่อไปใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผมช่วยให้ครับ
อันนี้คืออย่างนี้แล้วก็ดึงมาไว้ทางขวาแล้วก็ปล่อยตัวนี้
คล้องแล้วก็ปล่อย ใช่ครับแล้วปล่อยตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ก็
แล้วก็อันนี้อันต่อไป
ดึงมาอีกอันใช่ครับ
ไม่คล้องข้างหลังใช่ไหม
แล้วก็ปล่อยใช่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นไปได้ดึงอันนี้ออกมาก่อนดีกว่าเพราะมันจะกันงง <laughs> มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ เมกับวาลุย
อ๋อ โอเคโอเค
すいません
อืม
แล้วก็ปล่อยซ้ายมาอยู่นี้
อืม
อ่าฮะ
อ๋อ โอเคเริ่มใหม่อ่ะเฮ้ยเป็นไงต่อนี่
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
แล้วก็ปล่อยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาคล้องต่อ ลุงแกจะใช้ตัวนี้ครับสลับ เส้นเชือกข้างล่างครับมาอยู่ด้านขวาซ้ายมือตลอด
อย่างนี้ซื้อเขาเหอะ
ใช่ครับแต่ก็แพงนะครับไม่ได้ถูกๆนะครับ
ใช่ หลายพันอยู่
ใช่ใช่ครับ
ตาลายแล้วตอนนี้
ใช่
ตาลายแล้ว
先生は目素晴らしいですね。
อืม
私たちは
なんかどっちがどっちかわからなくなってしまうんですよ。目がよく見えない。
すごい
ความยากก็คือตาเราจะลายนะคะ แล้วเราก็จะมองไม่ค่อยเห็น ดีเนี่ยตอนเด็กๆชอบถักเชือก
งง
ถ้าให้เตะฟุตบอลยังพอไหวนะคุณเม่น
ฮะ งง
วิ่งสุดใจเลยเตะฟุตบอลเนี่ย
นี่นะคะในที่สุดสาวจอยก็ทำเสร็จแล้ว เย้ อารมณ์เหมือนแบบการถักเชือกอะถ้าใครเคยแบบถักเชือกข้อมือนะ ก็จะทำได้แต่ความยากของเขาก็คือตาเราจะลาย เพราะว่าเส้นมันถี่มากนะคะ นี่พอเสร็จแล้วอาจารย์เขาก็มัดปมให้นะคะ แล้วก็ดัดลอนนะคะ ให้มันดูโค้งงอ มีด้านในกับด้านนอกนะคะ เสร็จแล้ว Chasen ครั้งแรกในชีวิต นี่นะคะ อาจารย์ก็พยายามสางลอนนะคะ
ずっとここで
交流がね、
見ていってもらえると
ที่นี่ที่เรามากันนะคะ มีชื่อว่า Suikaen นะคะ เพื่อนๆสามารถไป follow Instagram ได้นะคะ หรือว่าดาวน์โหลด QR code นะคะ จากที่นี่ได้เลย ก็เป็น ที่ทำ Chasen ที่มีชื่อเสียงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็น item Chasen ที่ขายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมาจากที่นี้นะคะ โดยอาจารย์ผู้ชำนาญการนะคะ ก็สืบทอดต่อมาเป็นรุ่นที่ 25 แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะส่งต่อไปรุ่นที่ 26 นะคะ ไม้ไผ่ที่ทำเนี่ย อันนี้นะคะ ก็เป็นไม้ไผ่ที่เก็บมาแล้ว 250 ปี ซึ่งเขาจะมีกรรมวิธีแบบในการทำที่ยาวนานนะคะ เริ่มต้นจากไม้ไผ่อันนี้นะคะ ต้องเก็บเป็นเวลา 2 ปี เพื่อแบบเขาจะมีกรรมวิธีอะเนาะ พอตัดเสร็จเป็นยาวๆใช่ไหม เขาจะไปต้มเพื่อเอาฟองมันออก แล้วก็ตากให้แห้งในช่วงเดือน 1 เดือน 2 ที่มีอากาศแห้งนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ใน เขาเรียกห้องเก็บของเพื่อให้มันแห้งจริงๆ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะ 3 4 5 6 7 อีก 7 ขั้นตอนนะคะ ตามที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็คือขั้นตอนนี้นะคะ ตามนี้เลย ก็กว่าจะมาเป็นขั้นตอนนี้ต้องทิ้งระยะเวลา 2 ปีนะคะ แล้วก็ไม้ Chasen อันนึงเนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องจักรผลิตได้นะคะ ก็คือต้องใช้มือคนเนี่ยแหละทำ คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถผลิตได้ 5 ชิ้นต่อวันนะคะ สำหรับอาจารย์เองเนี่ยท่านก็สามารถผลิตได้ 12,000 ชิ้นต่อปี แต่ว่าทั้ง 8 step เนี่ยท่านก็ไม่ได้ทำทั้ง 8 step นะ ก็มีทีมงานคุณภาพนะคะ ช่วยทำประมาณ 40 กว่าคนนะคะ ก็ ถึงรู้สาเหตุว่าทำไม ราคา Chasen ถึงแพง เพราะว่างานทุกชิ้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็น handmade นะคะ แล้วก็ Chasen เนี่ยส่วนใหญ่เวลามีพิธี ceremony ชงชานะคะ หรือว่ามีแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ย เขาก็จะใช้ Chasen อันใหม่จะไม่ใช้ซ้ำนะคะ แต่ว่าปกติ Chasen เนี่ยจะใช้ได้ชงชาทั้งหมดประมาณ 500 กว่าครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เขาก็จะมีที่ตากเนาะ ก็คือเป็นอันนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับแจกัน พอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ครอบ Chasen ลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้แห้งราไม่ขึ้นนะคะ พอแห้งแล้วแห้งดีแล้วเราก็ค่อยเก็บเอา ในขวดแก้วหรือว่าในโถพลาสติกของเขาอะนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยอากาศค่อนข้างชื้นเนาะ แล้วก็เชื้อรามาง่าย อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีนะคะ เป็นไงบ้างคะอบลุงในการทำ Chasen ครั้งแรก
เหนื่อยมากครับ เพราะว่า กว่าจะร้อยได้ตรงนี้นะ ตาแทบพัง อันนี้เราดีไซน์รุ่นใหม่ด้วยนะ เป็นสี่เหลี่ยม
เดี๋ยวมันต้องเป็นแบบกลมไหม
อันนี้เราเน้นเหลี่ยม เราต้องการความแตกต่างในตลาด
<laughs> มันเหลี่ยมจริง
จะเบี้ยวๆด้วยนะ
อย่าบอกว่าจบมาจากที่นี่นะ เสียชื่อเขาแย่เลย
ไม่ใช่อันนี้เพิ่งหัด เพิ่งฝึกหัดนะครับ ก็จะเละๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ช่วยดัดนะคะ
ต้องให้อาจารย์ช่วยหน่อยเฮ้ย すごい
อันนี้ของสาวแซบเอง อาจารย์ช่วย อาริยาโตโกไซมาซึ นี่นะคะ
ชีส
ถ้าแบบสวยงามจะเป็นแบบกลม แล้วแบบโอลุงจะเป็นแบบเหลี่ยม ยงกักกุ <laughs> นี่เด็ด
เออ
นี่นะคะ
อันนี้มันดอกเห็ดเลยนะ
ใช่
อืมสวยมาก
เออ
เหมือนคนทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่เป็น
แล้วตอกหน่อย
อยู่เป็นอยู่เป็น
ไม่มีปฏิสัมพันธ์
ชมมาจนเบื่อแล้ว
<laughs> ไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยนะอบลุงเนี่ย
ชมมาจนเบื่อ
คือ ไม่ใช่แค่มีฝีมืออย่างเดียวนะ ต้องมีสมาธิและมีความตั้งใจจริงๆอ่ะถึงจะทำได้ ขนาดเราแค่ร้อยเชือก2ชั้นเนี่ย เรายังรู้สึกแบบเมื่อไหร่จะครบรอบ เมื่อไหร่จะครบรอบนะคะ เพราะฉะนั้น ซื้อเถอะแพงก็ยอม เพราะเห็นเขามาทำจริงๆแล้วแบบโอ้ขั้นตอนเขาเยอะมากนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งต่อกันแบบ ทอดต่อทอดอะกว่าจะได้ทำ แต่อันเนี้ยเขาเอามาโชว์นะคะ เป็นไม้ไผ่อายุ 250 ปีนะ เขาบอกว่าไม้ไผ่มันก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยจะมีไม้ไผ่หลากหลายสายพันธุ์เหมือนที่นี่ไหมนะคะ อันนี้เขาก็จะมีทั้งแบบ สีขาวแล้วก็สีออกแบบน้ำตาลม่วงๆอะนะคะ เขาก็จะมีชื่อสายพันธุ์ของเขา
อืม
นี่ และนี่พอเขาหั่นเนี่ย เขาก็แซะด้านในออกด้วยนะ เพราะว่าถ้าดูจากไม้ไผ่อันเนี้ย เขาจะมีเนื้อขาวๆอยู่ข้างในใช่ไหม เขาก็เอาเนื้อขาวๆออกก่อน ให้มันเหลือเป็นแบบบางๆ ก็สุดยอดเลย
อืม
อืมสุดยอด
อืม สวย สีสวยด้วย
อืม
ใช่ เหมือน
เหมือนคนทำถูก
คนทำถู
ถูกเลย
กต้อง อบลุงตอบดีมาก
ทำไมต้องแลผมด้วย
เช็ค feedback หน่อย
อันนี้ก็ต้อง
はい。
ありがとうございます。
ครับ
ありがとうございました。
ก็อันนี้เป็นขนาดมาตรฐานนะครับผมยงโจหังนะครับผมก็คือจะมี
สี่เสือครึ่ง
สี่เสือครึ่งนะครับผมหนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็มีครึ่งหนึ่งไว้ตรงกลางครับนี่เป็นขนาดมาตรฐาน
อืม อืม
ก็ขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น ขนาด กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กก็จะมีแค่2โจก็คือมีหนึ่งสองแค่นั้นนะครับเอาไว้สำหรับเจอกันตัวต่อตัวนะครับผมระหว่างคนชงชากับคนดื่มชา
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดของ ผู้ที่ มีศักดิ์ในวัดไทโตไดจินะครับผม ก็คือเขาจะเขียนเป็นรูปวงกลม
อืม
วงกลมนี่หมายความว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับผม มีความ
อืม
มีความเป็นธรรมชาติครับโดยรวมของโลกนี้นะครับ
อืม
ก็จะใช้ชาเซนนะครับในการตีชานะครับผม
はい、茶を取ります。そうです、そうです。で、左手でお茶を押さえて、
เอามือจับ
はい。
แก้วไว้
で、こうはい。
แล้วก็ตี
こう、下で立てますね。
วางไว้ตรงวางไว้ครับวางไว้
持ち上げない。はい。こう、シャーっと取ります。
แล้วก็ค่อยๆตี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 เหมือนตีไข่
เหมือนตีไข่อะ
もうちょっと早く。
แล้วตีให้ดู
อ๋อ ใช่ เฮ้
こんな風に泡が、どうぞ、もう一度。
はい。
ให้มีฟองออกมาครับ
はい。
กดไงเหมือนกดแก้วให้อยู่ที่พื้นใช่ไหมแล้วมือเราก็
อ๋อ
そうですね。おー、ナイスナイス。
ええ。
はい。
เล็กออกมาก็โอเคแล้วครับ
はい、そうですね。で、抜いて、はい。はい、ここで立て
แล้วก็ตั้งไว้
はい。はい。そうし
เวลาดื่มชาจะกินคู่กับขนมหวานญี่ปุ่น บ้างก็เป็นน้ำตาลก้อน บ้างก็เป็นขนมไส้ถั่วแดง จะมีรสที่ค่อนข้างหวานนะคะ พอดื่มชาแล้วเนี่ยรสชาติก็จะกลมกล่อมลงตัวพอดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมก่อนดื่มชาเนี่ยเราต้องหมุนถ้วยด้วย สาเหตุที่ต้องหมุนถ้วยชาก็เป็นเพราะว่าต้องการให้คนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเราได้เห็นความงดงามของลวดลายของถ้วยชา ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเนี่ยเจ้านายระดับสูงของญี่ปุ่นเวลาชื่นชมนักชงชาท่านไหนก็จะเลี้ยงดูหรือตบรางวัลให้แก่นักชง นั้นด้วยถ้วยรางวัลลายสวยงามนะคะ เป็นถ้วยชา ซึ่งบางถ้วยเนี่ยก็เลอค่ามากๆ เหมือนกับกษัตริย์ในยุโรปที่ชื่นชมศิลปินนักวาดภาพก็จะตบรางวัลให้นะคะ เมื่อนัก ผู้นั้นเนี่ยกลับมาที่บ้านของตนก็อยากจะโชว์ถ้วยที่ได้รับตกรางวัลมาให้กับผู้อื่นได้เห็น ให้ชาวบ้านได้เห็นด้วย ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องหมุนแก้วด้านที่สวยออกไปด้านนอก เพื่อให้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยได้เห็นนั่นเองค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรา จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ